วันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเอาของไปให้ FC กัน <laughs> เดี๋ยววันนี้นะครับ เราจะเอาขนมไปให้แพนเค้กกันนะครับ นี่ ขนมห่อใหญ่ๆ เอาไปให้นางกัน เมื่อวานกว่าจะหาเจอนู่นน่ะ นางไปกำลังไปหม้อพ่อค้าขายโรตีอยู่โอ้โห คนอะไรไร้กาจนักนะ อ่ะไปดีกว่า นี่เราก็เจอสาวสวยแล้วนะ ตอนโทรบอกว่าอยู่บ้านตัวเอง แหม เอาอันนี้เสื้อที่เอามาให้เมื่อวานใช่ไหมคะ
อะไรเนี่ย
ขนมไงคะเขาฝากมาให้ จะไปบ้านไหมหรือยังไง
เอาไปเก็บไง
เอาไปเก็บที่บ้านใช่ไหมคะ
อืม
โอเค ขึ้นรถเราเลยค่ะ เดี๋ยวพาไปเก็บขอบคุณก่อน ขอบคุณพี่พรก่อนค่ะ ขอบคุณก่อน
พี่พร พี่พรเอามาให้แบบนี้ข้าดีใจเลย
จริงป่ะ
จริงๆใครจะพูดเล่นเล่า
อ่ะ บอกคุยกับพี่พรก่อน พี่พรว่าไง โอเค อันนี้ไปเก็บบ้านนะคะ
อืม
โอเค อ่ะขึ้นรถค่ะ
ไปแป้งให้แป้งซื้อให้อะไร
โอเค อ่ะ ขึ้นรถ เดี๋ยวเราเอาที่เหยียบขา พักเท้าลงก่อน โอเค
รู้ได้ไงวะ
อันนี้รู้ได้ไง ก็มีแค่เธออยู่ตรงนี้แหละไปบ้านพี่แหม่มอ่ะ เดี๋ยวจะเอาพานางไปเก็บของนะครับ เก็บขนมที่บ้านใช่ไหมคะ นี่บุกมือทักทาย FC ก่อน นี่ <laughs> โอเค
<laughs>
ไป โอ้ย อย่ามา จักรจี้จับดีๆนะ สาวผมแดง <laughs> แฟน จับดีๆดิ โอ้จักรจี้
หัวนอกเต็มหัวเลย
เดี๋ยวเราไปย้อมผมอ่ะ นี่ อย่าจักรจี้
ไปใกล้ผู้ชายอ่ะ
ก็อยู่ใกล้แล้วนี่ไงเราก็เป็นผู้ชายนี่แหละ ก็อยู่ใกล้ๆแล้วนี่ไง
เหมือน
เหมือน
ลูกกูเลย
อะไรนะ
มันจะอาจจะโอเลย
ใช่ไหม
ใช่ นักแก้ผู้ชายอ่ะ
ผู้ชายคนไหนอ่ะ <laughs> บอกมือทักทาย FC ก่อน
อืม
ให้พี่พรอะไร ขอให้พี่พรสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ
แล้วก็หายเองอะแหละ
โอเค
ทำไมหรอ
ไม่ทำไมหรอกเนี่ย พามาถึงบ้านแล้ว
ปะ
ไปไหนคะ
เข้าแล้ว
ไม่เข้าเราไม่มี
อ่า
ค่าโรงแรม
ทำไมอ่ะ
<laughs> ว้ายแฟนจะ
เดี๋ยว
อะไร
เป็นไรของแกเนี่ย
เราจะกระจี้
เป็นไร
เราจะกระจี้ค่ะ
ราคาไหม
รักค่ะ เอาขนมไปเก็บเร็ว
ปะเข้าเลยไหม
ไม่เข้า เราไม่มีตังเข้าค่ะ
ปะไปหาหนองบัวกันเถอะ
ไปไหนนะ
หาหนองบัว
เนาะหาหนูบัวเหรอ โอ้ หนูบัวเขาไม่อยู่ หนูบัวเขาไปไซโยกค่ะ
ไปไหมแล้วแกได้อยู่กับใครอ่ะ
ก็อยู่คนเดียวไงคะ
เหมือนกูเป็นเลยอ่ะ
ใช่ไหม
แกก็เหมือนข้านะอยู่คนเดียว
อยู่คนเดียวแหละ
รักตัวเองนะ
รักเหมือนกันแหละ
ไว้ข้าอยากจะไปวัดผมว่า
โอเคเดี๋ยวว่างๆเราพาไปนะ
ขอแกไป
วัดพญานาคนะ
อ่า
โอเคไหมคะ
ฮะ อือฮะ
โอเค เอาขนมไปเก็บก่อนค่ะ
ตัวเองรักข้าไหม
รัก ไปจะชวนเข้าโรงแรมตลอดเลย ไปเก็บ
กลัวแกจะไม่รักข้าไง
รักแล้วเอากระดาษทิชชู่มาด้วยนะ เดี๋ยวเราเช็ดหูให้ เอา cotton bud มาด้วย
ของแกก็มีอ่ะ
เราไม่มี เราหมดแล้วที่เราให้เธอไปอะอยู่ไหนหมด
ของข้ามีไม่มีเหมือนกั
เอาไปเอากระดาษทิชชู่กับ
น
cotton bud มาแล้วปั่นหูให้
กูก็เริ่มจะหิวแล้วไม่มีอารมณ์จะเล่นแล้ว
เราไม่ได้เล่นไปเอา cotton bud มา
ไม่มีจริง
เฮ้ยเอาไปไหนหมด
ทิ้งไปแล้ว
เอองั้นก็เอาขนมไปเก็บแล้วเราไปส่งบ้านพี่แมม
ไม่เอาอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ผู้ชายจะแอบจีบกูอ่ะ
เออเดี๋ยวไปส่งบ้านพี่แมม
นะ ไม่นะให้แกช่วยหน่อยสิ
ช่วยอะไรไหนเมื่อวานก็ไปจีบพ่อค้าโรตีไม่ใช่เหรอ
ใครบอก
ไม่เห็นเนี่ยไปจีบพ่อค้าโรตี
ตอนน่ะอย่ามามั่วแก
จริงๆเปล่ามีทุบหลังไม่มั่วเด้อมีคลิปเด้อ
อย่ามามั่วอย่ามามั่ว ไหนไหนมั่วมันดูเลย
มีคลิปเด้อมีคลิปไปจีบพ่อค้าโรตี
ไหน ดูมั้งเนี่ย
เดี๋ยวเอาให้ดูเดี๋ยวส่งให้ดู
เดี๋ยวเดี๋ยวตัวนี้
เราไม่ได้ save ไว้มันอยู่อีกเครื่องหนึ่ง
อ้าวนี่เครื่องไปไหน
ไม่รู้เอาอยู่บ้านอีกเครื่องอยู่บ้าน
นี่เหรอ
เอออยู่นู่นแหละ
มึงนี่ร้ายจริงๆนะ
เออเธออะไรร้ายไปจีบพ่อค้าโรตีน่ะ เขามีเมียอยู่แล้วนะพ่อค้าโร
แกว่าข้าหรอกกูได้
โอ้โหอย่าทุบพ่อค้าโรตีเขามีเมียอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
แกไม่รักข้ามาว่าข้าทำไมอ่ะ
เธ อจะไปแย่งสามีคนอื่นไม่ได้นะแพน
เปล่าไม่ได้เขาใครก็มีแกคนเดียว
จริงเปล่า
เอ
ว่าไงคะ
ง รักข้าทำไมก็ได้
ลาโอ้ยเอาไปเก็บได้แล้วเดี๋ยวเราจะกลับแล้วค่ะเดี๋ยว
ก็ได้มึงไม่รักกู
เราจะไปวิ่งแล้ว
มา เร็ว
สวัสดีครับไปไหน
ก็ได
ทำอะไรคะ
้
โอ้กอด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 โอเคเอาขนมไปเก็บได้แล้วเดี๋ยวเราไปกลับก่อนนะเดี๋ยวจะไปวิ่งแล้ว
ไปวิ่งไปสิวิ่งวิ่ง
เออนี่แหละจะไปวิ่งนี่แหละ
ไปวิ่ง
ไม่เอาเราไปก่อนเอาขนมไปเก็บก่อนค่ะ
ทั้งหมด
ฮะ
รักตัวเอง
จ้ารักเหมือนกันค่ะ
หนักนะแกพลอย
อันนี้ <laughs> มาอยากได้อะไรล่ะไปแล้วเดี๋ยวเราไปก่อนบ๊ายบาย